ระบบจำลองวิถีเซียนตอนที่ ยี่สิบสอง พื้นฐานจิตใจยอดเยี่ยมแต่น่าเสียดายที่อายุมากเกินไปหน่อย เขาได้เข้าไปในสระวิญญาณก่อนแล้ว ผู้ที่เข้าไปก่อนจะได้รับของเหลววิญญาณมากกว่า พวกเจ้าก็รีบตามเข้าไปเถอะ ครับ กลุ่มเมฆโอบล้อมตัวข้าพุ่งทะยานลงสู่ทะเลเมฆ เมฆขาวรอบด้านต่างเคลื่อนมารวมตัวที่ข้าอย่างต่อเนื่อง เพียงชั่วพริบตาเดียวมันก็ควบแน่นกลายเป็นของเหลววิญญาณสีขาวบริสุทธิ์ เมื่ออยู่ท่ามกลางของเหลววิญญาณข้าไม่เพียงไม่รู้สึกอึดอัด แต่กลับรู้สึกอบอุ่นและสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ราวกับทารกที่อยู่ในครรภ์มารดา จิตใจของข้าค่อยๆผ่อนคลายลงจนสงบนิ่ง แต่ถัดจากนั้นความอบอุ่นก็แปรเปลี่ยนเป็นความร้อนรุ่ม ความร้อนรุ่มกลายเป็นความร้อนระอุ ความร้อนระอุกลายเป็นเปลวเพลิงแผดเผา กระแสความร้อนดั่งลาวาไหลบ่าทำลายร่างภายในร่างกาย ฉีกกระชากและทิ่มแทงทุกอณูประสาท ความเจ็บปวดระดับนี้เกินกว่าที่มนุษย์จะทนไหว จิตใต้สำนึกของข้าเกือบจะตะโกนเรียกหวนเจิดออกมาแล้ว สามร้อยปีที่เฝ้าเพียรพยายามตามหาอย่างยากลำบากก็เพื่อช่วงเวลานี้ไม่ใช่อย่างนั้นหรือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด ข้าจะฝึกเซียน ข้าจะเป็นอมตะ ความเจ็บปวดประหนึ่งคมมีดที่เฉือดเฉือนวิญญาณของข้านับพันครั้งหมื่นหน ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่จบไม่สิ้นและไม่มีวันหยุดพัก สติของข้าเริ่มเลือนลาง แต่แม้จะเป็นเช่นนั้น ความยึดติดในใจก็ยังทำให้ข้ายืนหยัดต่อไปได้ โดยไม่ได้เรียกใช้งานหวนเจิน สัญชาตญาณเข้ามาแทนที่ตัวตน เคล็ดวิชาชำระจิตเซียนหวงเริ่มโคจรขึ้นมาในขณะนี้ สติสัมปชัญญะของข้าดูเหมือนจะมีหลักยึดเหนี่ยว กลับมารวมตัวกันและแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง แม้จะอยู่ในสภาวะที่ไร้ความรับรู้ แต่กลับเปรียบเสมือนโขดหินริมทะเล ที่ปล่อยให้ลมพายุและคลื่นซัดสาดก็ยังยืนหยัดอย่างมั่นคงไม่มีล้มลง สามวันผ่านไป ในบรรดา สิบสอง คนที่เข้าไป ตอนนี้ออกมาแล้ว สิบเอ็ด คน สำเร็จ สี่ คน ล้มเหลว เจ็ด คน ตอนนี้เหลือเพียงคนเดียวที่ยังอยู่ในสระวิญญาณ ยิ่งมนุษย์ปุถุชนอายุมากเท่าไหร่ ไอพิษกับเลือดเนื้อก็จะยิ่งแยกออกจากกันยากเท่านั้น สระวิญญาณชำระกายจะขับไล่ไอพิษออกมาด้วยวิธีทำลายร่างกายให้สิ้นซาก แล้วใช้พลังแห่งการฟื้นฟูสร้างร่างกายขึ้นมาใหม่ ความเจ็บปวดที่จะต้องเผชิญในระหว่างกระบวนการนี้ยากเกินจะจินตนาการได้ อายุขนาดนี้กลับทนรับการทรมานในสระวิญญาณได้ถึงสามวัน จิตใจที่แน่วแน่ของคนผู้นี้ช่างน่าตกตะลึงจนน่าเหลือเชื่อ หากเขาชำระกายสำเร็จการบำเพ็ญเพียรจนถึงขั้นสร้างรากฐานย่อมไม่ใช่เรื่องยาก หรือแม้กระทั่งขั้นแก่นทองคำ ผ่านไปอีกสามวัน ถ้าไม่ใช่เพราะว่ายังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายชีวิตที่มั่นคงของเขา ข้าคงอยากจะพุ่งเข้าไปดูให้มันรู้แล้วรู้รอดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อีกสามวันต่อมา สระวิญญาณชำระกายนี้สร้างขึ้นโดยเทียนจุนขั้วบุรพาแห่งพันธมิตรหมื่นเซียน ตามหลักเหตุผลแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ มีคนที่สามารถอยู่ในนั้นได้นานขนาดนั้นจริงๆงั้นหรอ ผ่านไปเก้าวันแล้ววัตถุดิบที่ใช้คงสภาพค่ายกลบ่อวิญญาณเริ่มจะไม่พอแล้วสิถ้าค่ายกลหยุดทำงานก็ถือว่าเจ้าหนูนี่ดวงซวยเองไม่เกี่ยวกับข้าแต่ด้วยจิตใจและความมุ่งมั่นขนาดนี้หากเขาทำสำเร็จช่างเถอะช่างเถอะถือซะว่าเป็นการเดิมพันกับอนาคตอันไม่ธรรมดาของเจ้าเด็กนี่ก็แล้วกันของพวกนี้เป็นส่วนที่ข้าแอบเก็บสะสมไว้ให้ตัวเองเชียวนะเจ้าหนูทางที่ดีอย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ ผ่านไปอีกสองวัน ฮ่าฮ่าฮ่ายินดีด้วยสหายตัวน้อยจากนี้ไปพันธนาการทั้งหลายได้มลายสิ้นหนทางสู่ความเป็นอมตะเปิดออกแล้วทำไมเขาถึงดูเกรงใจและกระตือรือร้นกับข้าขนาดนี้กันนะสหายน้อยเจ้าอาจจะไม่รู้แต่เจ้าอยู่ในนั้นนานถึงสิบเอ็ดวันเต็มเชียวนะวัสดุค่ายกลนั้นใกล้จะหมดไปตั้งนานแล้วเป็นข้าที่ยอมทุ่มสุดตัวเติมมันเข้าไปใหม่ให้กับเจ้าอีกอะไรนะเจ้าเองก็ตกใจใช่ไหมล่ะข้าจะบอกให้นะช่วงสามวันแรกนะชื่อหลี่ฟานขอบเขตปุถุชนคนธรรมดาอายุทางกายภาพ สี่สิบสองทับหนึ่งร้อยยี่สิบ อายุทางจิตวิญญาณ ห้าร้อยห้าทับสองพันห้าสิบสาม ความคืบหน้าการชาร์จพลังแปลงความว่างเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความคืบหน้าการชาร์จจุดยึดเหนี่ยว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนจุดยึดเหนี่ยวปัจจุบันหนึ่งไอเทมผูกมัดคัมภีร์ทองพันกลไกหยกจักรวาลเรือไถ่เหยียนศิลาหยุดยั้งเคล็ดวิชามนหลอมใจเซียนหวงขีดจำกัดอายุขัยทางกายภาพทะลุหลักร้อยปีแล้วที่เวอร์กว่าก็คือขีดจำกัดอายุทางจิตวิญญาณที่แทบจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวไปถึง สองพัน กว่าปีเลยแล้วพอถึงวันที่เก้านะแล้วก็เคล็ดวิชาเซียนห่วงไงกลายเป็นมนหลอมใจเซียนห่วงไปได้ล่ะเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่เวลามาดูรายละเอียดไว้กลับไปค่อยศึกษาดูดีๆอีกทีดีกว่าบุญคุณของท่านเซียนหลี่ฟานผู้นี้ไม่กล้าลืมวันหน้าจะต้องตอบแทนอย่างงามแน่นอนสหายตัวน้อยพูดอะไรเช่นนั้นเส้นทางเซียนนั้นยากลำบากข้าก็แค่ช่วยเท่าที่พอจะช่วยได้เท่านั้นหลังจากขจัดไอพิษออกไปแล้วก็คือการสัมผัสปานฟ้าดินและการชักนำปานเข้าสู่ร่างกายหากสามารถควบแน่นปานวิญญาณขึ้นในร่างกายได้สักเส้นสายหนึ่งก็เท่ากับว่าก้าวเข้าสู่ยุคการกลั่นลมปราณแล้วเคล็ดวิชาสัมผัสปานห้าธาตุเคล็ดวิชาสัมผัสปานห้าธาตุเล่มนี้คือการรวบรวมประสบการณ์การสัมผัสปานของคนรุ่นก่อนเจ้าจะต้องตั้งใจศึกษาให้ดีล่ะแล้วก็ยันล้างธุลีก่อนจะชักนำปานเข้าสู่ร่างกายเจ้าจะต้องพกมันติดตัวไว้ตลอดเจ้ายังคงใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ต้องพบปะกับปุถุชนทุกวันนานวันเข้าย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะแปดเปื้อนไอพิษอีกครั้งยันขจัดธุลีนี้จะช่วยเจ้ากันการลุกลานของไอพิษได้เพียงแต่มันอยู่ได้ไม่นานสามารถคงสภาพได้แค่ประมาณห้าปีเท่านั้นหลังจากทะลวงเข้าสู่ขั้นกลั่นลมปราณได้แล้วก็มาหาข้าที่เกาะได้เลยเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะนำเจ้าไปยังที่ตั้งของพันธมิตรหมื่นเซียนในทะเลชงหวินแห่งนี้เกาะหมื่นเซียนเหอเจิงห่าวได้บอกรายละเอียดและข้อระวังในการดึงปานเข้าสู่ร่างกายให้ข้าฟังอย่างละเอียดหลังจากสั่งเสียเรื่องที่เกี่ยวข้องเสร็จสิ้นข้าก็ขอตัวลาศักยภาพของภูเขาลูกนี้หมดแล้วได้เวลาเปลี่ยนภูเขาลูกใหม่แล้วสินะเคล็ดวิชาที่ข้าบำเพ็ญเพียรมีชื่อว่าเคล็ดนั่งภู จุดเด่นที่สุดของเคสนั่งภูก็คือการนั่งบนภูเขาและรอรับผลสำเร็จ เลือกยอดเขามาสักลูกนั่งขัดสมาธิบนนั้นโคจรเคล็ดวิชาใช้เวลาหลายปีก็จะสามารถประสานลมปราณของตนเข้ากับยอดเขาได้หลังจากนั้นทุกครั้งที่ยอดเขาสูงขึ้นหนึ่งส่วนตบะของตนก็จะได้รับการหล่อเลี้ยงกลับคืนและเพิ่มพูนขึ้นตามไปด้วยนอกจากจะได้รับประโยชน์จากที่ภูเขาเติบโตแล้วยังสามารถได้รับผลประโยชน์จากการช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วยอย่างเช่นการช่วยเหลือหลี่ฟานในครั้งนี้หากวันหน้าหลี่ฟานสามารถทะลวงเข้าสู่ขอบเขตกันลมปราณได้ตัวข้าก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างเงียบเชียบทำให้ตบะของข้าเพิ่มพูนขึ้นนี่ไม่ใช่การดูดกลืนหรือขโมยตบะของอีกฝ่ายแต่เปรียบเสมือนหนึ่งคนบรรลุธรรมไก่และสุนัขพลอยได้ขึ้นสวรรค์เสียมากกว่าสิ่งที่ทุ่มเทลงไปมากเท่าไหร่ก็เป็นตัวกำหนดว่าจะได้รับผลตอบแทนกลับมามากแค่นั้นในภายภาคหน้าดังนั้นเมื่อได้พบเจอกับรุ่นน้องที่มีอนาคตไกลข้าจึงไม่ตระหนี่ที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือพวกเขา เมื่อออกจากค่ายกลกลางข้าก็กลับมายังหอทิงโหยอย่างเงียบเชียบโดยไม่ให้ใครรู้ตัวข้าลองใช้เคล็ดวิชาหลอมใจเซียนห่วงที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นมาดูสักครั้งพอเริ่มโคจรพลังข้าก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่างระหว่างเคล็ดวิชาเซียนห่วงแบบเดิมและเคล็ดวิชาเซียนห่วงแบบใหม่การประสานเคล็ดวิชาเซียนห่วงแบบใหม่ต้องใช้เวลาสักพักกว่าจิตใจจะค่อยๆสงบลงได้แต่พอใช้เคล็ดวิชาหลอมใจเพียงชั่วครู่ข้าก็รู้สึกจิตใจกระจ่างดุจคันฉ่องแถมเมื่อบำเพ็ญเคล็ดวิชาหลอมใจข้ายังสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าพลังวิญญาณของข้ากำลังแข็งแกร่งขึ้นทุกขณะแต่แต่ทำไมกันนะเคล็ดวิชาเซียนห่วงถึงได้กลายเป็นเคล็ดวิชาหลอมใจเซียนห่วงที่มหัศจรรย์พิสดารเช่นนี้เมื่อมาอยู่ที่ตัวข้าได้ล่ะวิชาเซียนไม่สามารถฝึกร่วมกันได้แล้วเคล็ดวิชานี้จะนับว่าเป็นวิชาบำเพ็ญเซียนด้วยหรือเปล่านะอีกเพียงแค่ก้าวเดียวก็จะเหยียบย่างเข้าสู่ธรณีประตูของผู้บำเพ็ญเซียนแถมยังโชคดีได้รับเคล็ดวิชาเทพอย่างเคล็ดวิชาหลอมใจเซียนห่วงมาครองอีกด้วยเซียวเหิงชั้นนำปานเข้าสู่ร่างกายสำเร็จและได้ออกเดินทางไปยังเกาะหมื่นเซียนแล้วข้าก็แค่อยากได้เรือนพักที่ดูเป็นผู้เป็นคนสักหน่อยบวกกับงานที่สบายขึ้นอีกสักนิดเท่านั้นอะไรกันน่ะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อะไรกันเอ่ยอะไรกันเอ่ยเดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ